นะครับจากพันธมิตรนะครับผู้ถือหุ้นหลักของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเครือ ซี พี นะครับที่มีระบบนิเวศอันยิ่งใหญ่นะครับ เทเลนอร์นะครับที่มีประสบการณ์อย่างมากมายทั่วโลกนะครับแล้วก็มี โอเปอเรเตอร์ชั้นนำอย่าง China Mobile นะครับที่เป็น ผู้นำในเรื่องของตลาดเอเชียนะครับ เหล่านี้เนี่ยจะเป็นการเสริมศักยภาพความแข็งแกร่งของเรานะครับทำให้เราเนี่ยเป็นผู้เล่นในระดับโลกและเราจะก้าวไปสู่การเป็น Telecom Technology Company นะครับ ในในในความร่วมมือครั้งนี้เนี่ยเราเรียกว่า GSMA นะครับ Open Gateway เอ พี ไอ นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเป็น ครั้งที่ ทรู มีความภาคภูมิใจ อีกครั้งหนึ่งเลยนะครับที่เราเนี่ยได้มีการเป็น first mover ในตลาดโทรคมนาคมของประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่เราเนี่ยเป็นผู้ให้บริการ สามจี เป็นรายแรกนะครับ สี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ครั้งนี้ก็ยังเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่ม ทรู เนี่ยที่เราจะมีร่วมกันนะครับพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่า GSMA Open Gateway เอ พี ไอ นะครับ ที่มีมาตรฐานตามหลักสากล นะครับ อันนี้เป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่จะทำให้อุตสาหกรรมโทรคมนาคมเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างระบบนิเวศของเศรษฐกิจดิจิทัล นะครับเป็นการกระตุ้นให้เหล่าสตาร์ทอัพนะครับ Developer ทั้งไทยต่างประเทศนะครับรวมถึงองค์กรธุรกิจต่างๆเนี่ยจะได้ใช้ประโยชน์นะครับจาก GSMA Open Gateway เอ พี ไอ ที่เรา ได้เริ่มในวันนี้นะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็พร้อมนะครับที่จะมุ่งในการที่จะ สร้างสิ่งต่อไปนะครับที่เราเรียกว่าเป็น เอ พี ไอ Economy นะครับ ที่เราจะสามารถขับเคลื่อนเนี่ยไปด้วยศักยภาพของโครงข่ายที่แข็งแกร่งนะครับ ผสานกับนวัตกรรมและ ระบบนิเวศของเครือของเราทั้งหมดนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สร้างรูปแบบของรายได้ใหม่ๆนะครับ ที่อยู่ในระบบนิเวศของโทรคมนาคมและระบบนิเวศอื่นๆข้างเคียงที่เราจะเชื่อมโยงกันได้ด้วย เอ พี ไอ เหล่านี้ นะครับ ก็อันนี้เป็นยุคที่ทั้งพฤติกรรม ยุคที่ผู้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ย แล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านนะครับ